สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันขโมยตังค์แม่ไปเติมเกม จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย นี่เน่นี่เน่เออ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 ยิงยิงยิงเพื่อนยิงสิบอกเพื่อน ฮัลโหล ได้ยินปะเนี่ย เพื่อนยิงสิมันทำอะไรอยู่ ยิ้มแล้วก็รีบไปชุบ โอ๊ยไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว เดี๋ยวฉันไปทุบเองเดี๋ยวฉันไปชุบเอง เออเออเออเดี๋ยวฉันไปชุบเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนมันมีอีกตัวหนึ่งเว้ยเพื่อนโอ้ยเอ้ยกางปีกสไปเดอร์แมนเล่นแล้วเว้ยเพื่อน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 มันมีอีกตัวหนึ่ง มาช่วยดิวะ ทำไมไม่มาช่วยเลยอ่ะ ทำไมไม่ยิงอ่ะ เฮ้ยพอแล้วเลิกละออกละ เพื่อนโง่โง่ไม่ยอมมาช่วย โอ้ยหงุดหงิดกับเกมเด้ ไปหาสุ่ม skin ปืนดีกว่า เห็นว่า skin ปืนกับหมัดกับใหม่ เอ้ย กับหมัดแล้วก็ชุดมา เขาออกใหม่นี่นา อืมอัดไปดีกว่าสุ่ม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  สุ่มไป เฮ้ย สุ่ม เอ้ย ได้ไหมได้ไหม โอ้โห เกลือ เกลือนรกชัดๆเลยเนี่ย ฉันควรไปอยู่โรงเกลือได้ละมั้งเนี่ยเอ้ย กดอีกรอบหนึ่งสองสามเอ้ย ได้ไหมได้ไหม โอ้ยโรงเกลือนั่นสุ่มไปเลยสุ่มไปเลยนี่แน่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 ชุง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 คูณสิบไปเลย โอ้โห ตึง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 มีแต่เกลือ ฉันไม่อยากกินเกลือ ไม่ชอบกินเกลือ อีกครั้งสิบคูณสิบไปเลยเออ เกลืออีกแล้ว อุ้ยส้มตึงตึงกรุณาเติมเงิน ฮะ เพชรหมดแล้วเหรอ ตั้งสามพันกว่าเพชรแน่ เกินไปปะ หมดเร็วเกิน แล้วเราจะเอาตังค์ที่ไหนเติมเกมล่ะทีนี้ อ๋อ ตังค์แม่ไง เห็นว่าม้า เห็นว่าแม่ซ่อนตังค์พ่ออยู่นี่นาใช่ไหมนะใช่ไหมนะ ตรงไหนนะ ตรงห้องน้ำนี่ใช่ไหม ตรงห้องน้ำนี่นาชั้นไหนนะ นี่ไง เงินตั้งเป็นปึก ไปเติมดีกว่าที่เซเว่นอีเลฟเว่นไม่ใช่ที่มินิมาร์ทแม่หนูมานะหนูไปหาเพื่อนที่มินิมาร์ทก่อน โอเค เพื่อนเพื่อนยืมตังค์หนูแล้วเพื่อนมันจะมาคืน จ้าจ้า พ่อไปไหนเนี่ย ถ้าปกติจะมารดน้ำต้นไม้ตรงนี้นี่หว่า หายไปไหนแล้วล่ะ พี่สาวคนสวยค่ะ มาเติมเกม Garena Free Fire ค่ะ กี่บาทจ้ะหนูหนึ่งหมื่นบาทค่ะพี่หนึ่งหมื่นเราจะตังมาจากไหน คือพี่เขาจะป้าหนูทำ YouTube อะแล้วคันนี้มันได้ตังไง โอเคจ้ะนี่จ้าขอบคุณค่ะพี่เอาตังมาจากไหนเยอะแยะทำ YouTube หรอ ไม่เคยเห็นช่องน้องเขาเลยนะ เรียบร้อยแล้วก็มากดรหัส เรียบร้อยได้เพชรตั้งเยอะนะเป็นล้านเพชรเลยอะดูสิสุ่มต่อไม่รอแล้วนะอยากได้อะไรก็ซื้อเลยจ้า เฮ้ยไปดูตังค์ที่ซ่อนไว้ก่อนดีกว่าว่าจะไปหาซื้อขนมกินที่มินิมาร์ทอยู่ เอ๊ะ ตังหมื่นหนึ่งฉันไปหายหายไปไหนนี่ตังหมื่นหนึ่งฉันเอาไปวางไว้ไหนวะ ฮะ ตังหมื่นหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปวางไว้ไหนเนี่ย หมื่นหนึ่งเลยนะฉันเอาไปวางไว้ไหนลูกเห็นตังหมื่นหนึ่งแม่ปะ ที่แม่ซ่อนพ่อไว้อะไม่เห็นค่ะแม่แม่ว่าจะซ่อนไว้จ่ายค่าไฟค่าน้ำนี่แหละ โอ้ย ไม่เห็นเหมือนกันค่ะแม่หนูไม่รู้ไม่ชี้ พ่อแกอยู่ไหนทีเนี้ยหนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะหนูไม่เห็นพ่อตั้งแต่เช้าละ คุณอยู่ไหน คุณว่าไงคุณมีอะไรหรือเปล่าคุณได้เอาตังค์ของฉันไปไหมที่ฉันซ่อนคุณตรงห้องน้ำมันน่ะ ถ้าคุณซ่อนตังค์ผมทำไมอ่ะฉันว่าจะเก็บตังค์ไว้จ่ายค่าน้ำค่าไฟนั่นแหละช่วยคุณประหยัดบ้าง โหคุณผมหาคนเดียวได้ แล้วไปไหนมาคุณคุณไม่เห็นจริงๆอ่ะใช่ผมไม่เห็นจริงๆเลยแต่ผมเห็น ลูกอ่ะถือเงินก้อนหนึ่งไปที่เคาน์เตอร์ของมินิมาร์ทอ่ะ ฮะ เติมเกมเหรอมั้ง นี่ลูกขโมยเงินฉันเหรอ มั้งนะคุณไปดูดิสวยละโดนจับได้พูดซะดังขนาดนี้ได้ยินแล้วเหรอว่า หลบไปทางไหนกันดีนะ เฮ้ยหน้าต่างก็เปิดไม่ได้ นี่เด้ หลบซ่อนไปทางนี้นี่เด้มีทางไปอยู่ อึบ อึบ นี่เด้นี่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 สับตีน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 แตกฮะวายตายแล้วแม่จะจับได้ก่อนนี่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 ดีนะเรารู้ทันน่ะเฮ้ยเพราะว่าบังเอิญไปเจอพ่อด้วย ช่างเถอะ ซ่อนตรงนี้ก็แล้วกัน สี่โมงเย็นค่อยกลับบ้าน น้อยพุทธากล้าขโมยเงินแม่เหรอพุทธา ขโมยเงินไปเติมเกมใช่ไหมพุทธาลงมาหาแม่เดี๋ยวนี้สิ กล้ากล้าไม่มีสัญญาณตอบรับจะรีบมาที่ท่านเรียก พุทธา อยู่ไหมลูกเออ หายไปไหนแล้วล่ะคงรู้ทันแน่ๆเลย คุณพุทธาหายรู้ทันคุณแล้วเหรอมั้งนั่นน่ะ ช่างเถอะนั่งรอแกจนกว่าแกจะมา ไม่หลับไม่นอน หิวเมื่อไหร่แกคงมาแหละมั้ง ผมก็ว่ากันแหละเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายจุ๊บ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย